วันนี้
แหมยังว่าเราอยู่เมื่อเช้าพี่
มาที่บ่อนาโก้ครับบ่อนาโก้ นี่คนก็เยอะครับเป็นวันสิ้นปีครับวันที่31บ่อนาโก้คลองสวนครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ คนก็เต็มบ่อครับ วันที่31ครับวันสิ้นปีทริปสิ้นปีของผมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ จะรอดไหม ให้7 โมง 7 โมง 7 โมงครึ่งครับมา เดี๋ยวก็เริ่มตกก็ประมาณ8 โมงเดี๋ยวมาดูกันวันนี้
ขนาดไม่ค่อยถนัดยังมีประกอบไว้ด้วยหรือ
นี่เป็นวันสิ้นปีครับคนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ บ่อนะก็ที่บ่อนาโก้ครับวันนี้ค่าคันก็500 บาทครับสิ้นปี กราบสวัสดี พบกันเช่นเคยกับช่องวีโกครับ วันนี้มีโอกาสมาที่บ่อนาโก้คลองสวนครับบ่อนาโก้คลองสวน วันนี้เป็นวันสิ้นปีครับวันที่31 ธันวาคมเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ ว่าผมจะรอดไหม คนก็เยอะหน่อยครับวันนี้ประมาณยังไม่ต้องเช็คจำนวนก่อนครับ เต็มบ่อครับเต็มสองฝั่งเลยครับ มาดูกันว่าวันนี้
เอาไปคนละสองตัว
ว่าจะรอดไหม ฝากติดตามครับ ลุย รหัสก็ กองฝั่ง หลังหาดไปคนเยอะเลย คนเต็มเลย จุดน่าจะ ทำเลน่าจะดีครับคน หลังรหัสเลย
วางเข้ารหัสอะตีอ่ะ ตีออกมาทางซ้ายหน่อย ให้ติดรหัสว่านะ
นี่ครับวันนี้มากันเจอกับตะป๋องครับ ป๋องอดกลับบ้านครับอดกลับร้อยเอ็ดมาตกปลาวันนี้ หาปลาแต่ก็ไม่ได้เอากลับเอากลับไม่ได้อีก สมาชิกเยอะเหมือนกันครับวันนี้ถึงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ได้ ฝั่งนู้นมีไม่ลงทะเบียนกี่ท่านครับ
ผมลงแล้วยังไม่มีแฟนตาม
ใช่ไหม ต้นปลาหลุดใช่ไหม ไม่อยู่รหัสตัวนึงเอา
นี่ฮะ น่าจะเยอะอยู่ครับวันนี้สู้ๆครับ เตรียมตัวกัน คนเยอะมาก วันสิ้นปีที่31ครับ ลมแรงหนาวเลย
สมาชิก59ท่านนะครับ
59ครับวันนี้31เดือน12ครับวันสิ้นปีครับ50เท่าไหร่นะ59ท่าน59ตีครับ ไม้แรกครับ กับที่บ่อน้ำโค้ครับ น้ำเยอะออกเย็นๆครับ น่าจะเงียบ อากาศเย็นอาจารย์ นะ อากาศเย็นครับ เงียบกริบไม้แรกเงียบเลย มีขึ้นอยู่ฝั่งนู้นครับ2ตัว ขึ้นฝั่งนู้นอยู่2ตัว บ่อโก้ของสวนครับวันนี้ ดูกัน ไม้ที่3ก็ยังเงียบอยู่ เงียบ เงียบอยู่ โดน แล้ว ตัวแรกครับของบ่อน้ำโก้ครับจะขึ้นไหม ตัวแรกครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวแรกครับรอดหมด รอดสิ้นปีครับวันนี้แบบบ่อนะโก้ กัดเป็นปลายางครับ ตัวแรกครับ สำเร็จ รอดไป กลับเป็นตัวนี้ครับ ปลายาง
อะไรปลากัดตรงไหนก็ตีไปตรงนั้น
2 นิ้วครับ ให้2 นิ้วหรือ3นิ้วไม่รู้เหมือนกันตัวนี้
ที่อื่นก็ตีลำบาก
โอ้ยโย ตัวแรกก็มาแล้วรอดแล้วตะป๋อง <laughs> ที่บ่อนะโก้ครับวันนี้วันสิ้นปีเสียไป59ท่านครับ อากาศค่อนข้างหนาว มีเก่าด้วย
มี ค้างบ่ออยู่
น้ำมันตื้นไปปะเนี่ย
ไม่ตื้นนะ
ท้ายบ่อเริ่มจั่วกันแล้วครับ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอ้นี้ก็ประมาณ 11:30 ครับ สกอร์อยู่ที่1แต้ม ถ้าเป็นปลายางตอนเช้า กำลังกออยู่ กอเป็นสลิม ตั้งแต่9 โมงมายังไม่กัด กอเป็นสลิมครับตัวนี้เป็นโอจิกทากุล่าครับ สลิม ตัวที่2กันต่อครับ ปลาสรุปปลากัดดีครับดีฝั่งนู้นกัดก็ดีครับกัดเป็นก็ดี ก็ดีได้กันทุกคนครับ ตัวที่2กันต่อ ลองกอกันดูครับ 11:30 ก็อยู่ที่1แต้มกัดฝั่งนู้น ตรงรหัส ตรงข้ามรหัสเลยไปอีกหน่อยกัด ดีครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับ กัดตั้งแต่เช้าครับยัน 11 โมงยังไม่หยุดครับกัดเป็นกระดี่ครับ ตัวกันต่อ แต่ฝั่งตรงข้ามมาคนเยอะเลยกัดดี <laughs> ปลายางครับ นี่ครับ <laughs> สวิงไหม เกือบขาดเกือบ ใจเย็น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 อ่ะใจเย็นใจเย็น นี่ก็ประมาณ บ่าย 2:15ครับยังหาตัวที่2อยู่ ผมเขาเป็น บัคดูครับเป็นดีคอนแทคดู รวมครับวันนี้ เป็นวันที่31ครับธันวาคม สิ้นปีครับทริปสิ้นปีวันนี้ รอดตัวไปครับ ให้เป็นปลายางตอนเช้าครับ ปลาเก็บยังไม่เจอ หาปลาเก็บกันต่อ ที่เป็นดีคอนแทคครับ11ครับ จะรอดไหม 2:55ตามมาตัวกันต่อ เริ่มทยอยกลับแล้ว ข้ามมาตีฝั่งนี้ดูครับ ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นตั้งแต่เช้าไม่โดนเลย ตั้งแต่ 8:30 มาก็ไม่โดน ข้ามมาลองตีดูฝั่งนี้ แล้วก็เป็นดีคอนแทคครับ ก็เป็นดีคอนแทค51ดูครับ แต่จะมีปังครับ โดน ปลากัดไปดอกเดียวครับตอนเช้า ก็รอดจากปลายางครับ ตาม ตัวกันต่อครับตัวที่2นี่ก็บ่าย 2:55เข้าเป็นดีคอนแทคดูครับ หมานไหมป๋าวันนี้ หมานไหมวันนี้ นั่นแหละ โอเคแล้ว
ข้าวเป็นไงตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวครับ
แต่เช้าเนี่ยเปิดตะกร้าเนี่ยนะ
สักราชเลย
ไอ้สันดาน
แย่เลยวันนี้
ปีเก่าแล้วส่งท้ายดีหน่อยไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่เคยมีโมเมนต์แบบว่ารวย
ไม่วันนี้มันตื่นคน
คนเยอะอ่ะ
วันนี้น่าพลาด
อืม
เงียบ แล้วก็เห็นไอ้เทพนั่งมากินเนี่ย
ก็ชอบมาเก็บ
กลับบ้างไหมนะ
ไม่เลยครับ
ใช้กินอะไรดีบ้าง
เมื่อเช้าเหรอปลายางอะเด็ <laughs> ปลากออะเด็
โอเคเรียกลองดู
ปักไม่เอาเลยวันนี้ไม่โดนสักแอะเลย ครับวันนี้ใช่ไหมครับลงอยู่ครับ นะได้กี่ตัวแล้วเนี่ย นะไม่ธรรมดาเนี่ย
ติดตามน้าอยู่นะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
วันนี้ผมได้ น้ำเช้าตัวเดียวนอกนั้นก็ตามอยู่ไม่เจอสักตัว
ยอดไปเลยครับ
<laughs>
ปกติคนไม่กันนะ
ปกติ
อย่างว่า
แหละ
มันเปิดบ่อเดียว
อ๋อใช่น่าใช่ ก็ สรุปวันนี้ครับสรุปเป็นทริป วันสิ้นปีครับ สิ้นปีส่งท้ายปีวันที่31ครับ31ธันวาครับวันนี้ก็ได้ตัวเดียวครับรอดไปครับกัดเป็นปลายางตัวหนึ่งครับตอนเช้านะครับแล้วก็ไล่เก็บก็ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวก็ซีลากลับแล้วครับวันนี้ ก็สวัสดี ปีเก่าส่งท้ายปีใหม่ครับทริปบ่อนะโก๊ะคลองสวนครับวันนี้ ก็รอดตัวไปเจอกันทริปหน้าครับ ปีใหม่ครับ2564ครับ ลากันไปครับทริปนี้สวัสดีครับ นี่ครับคนที่รออยู่นาย ถัดไป วันนี้โดนไปเยอะเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ กระดี่ โดน
โดนกระดี่เนี่ย
เป็น 10เลยใช่ไหมเนี่ย ถึงไหม
8 ตัวครับ
8ตัวนะไอ้ได้8ตัวนี่แล้วน้าคนนี้ก็ได้กี่ตัวครับนะได้กี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวอ๋อรอดตัวไปถ้าผม
นี่คนหล่อมาแล้วท้ายบ่อเนี่ยแน่นอน
ฝั่งนี้เห็นตั้งแต่เช้าแล้วยืนอยู่ตรงเนี้ยคนที่มาเนี่ย
น้าหล่อ2 หลัก นะครับได้กี่ตัวครับ
นะนี่เห็นเยอะตรงรหัสนี้เยอะเลยนะได้ประมาณ10กว่าตัวใช่ไหม11ตัวหล่อมากครับโอ้โหน้าอะไรครับเนี่ย
น้าโอครับ
น้าโอจัดไป11ตัวครับ ตรง รหัสนี้ก็เยอะเลย
20ครับ
<laughs>
บรรยากาศครับ
ก็เดี๋ยวลากันไป นะเป็นไงวันนี้หล่อไหมครับ
เป็นนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย นิดหน่อยก็ได้เยอะ
2-3 ตัวครับ
2-3ตัวโอเคนะครับ ผมได้รอบตัววันนี้ให้ตัวเดียว <laughs> มาหาตะป๋องหน่อย นี่เลย กลับไปเนี่ยกลับยัง
จับแล้ว
กี่ตัววันนี้กี่ตัว
รอดแห้ว
รอดแห้วนะ3ตัว
ตัวเดียว
<laughs> เท่ากันนี่ถ้าไม่ได้ไป ปลาเช้าตายเหมือนกันนะเนี่ยเรา
โอ้แย่
แย่เลย คนที่หล่ออยู่ฝั่งนี้ครับนี่วันนั้นเจอบ่อเจริญก็หล่อวันนี้ก็หล่อครับ10กว่าตัวถึงไหมครับวันนี้
ได้7 ตัวครับ
7ตัวใช่ไหมก็ดีเต็มเงี้ยงเหมือนเดิม โอเคครับนะตอนนั้นที่ไปบ่อเจริญก็กดไปเป็น10เลย หลัก2อ่ะวันนี้ก็7-8ตัวก็โอเคครับไปกลับก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องสวัสดี
กลับก่อนตาบอง
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันปีใหม่
ครับ
โอเคครับ
ครับผม
ก็กลับก่อนครับวันนี้ ตัวเดียวครับ ทั้งวัน กับที่บ่อนาโก้ครับส่งท้ายปีเก่า ก็ให้จากปลายางก็ตอนเช้าครับ แล้วก็ไล่เก็บก็ไม่เจอเลยครับ วันนี้ปลากัดกระดี่ครับ กระดี่ทั้งวันครับกัดช่วง ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นครับช่วงท้าย ลากันไปครับสวัสดีครับ